สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับมื้อนี้อยู่กับสปาร์คตัวนี้นะที่อยู่ข้างหลังเป็นตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับ รับแจ้งเข้ามาว่าอยากให้รถสตาร์ทติดนะครับแต่ก่อนหน้านี้เขาบอกมาว่ารถนะครับสตาร์ทบ่ติดแต่ว่าบ่ฮู้ว่าบ่ติดเพราะหยังนะครับเดี๋ยวเข้าไปไล่เบิ่งอาการดูจากสภาพแล้วมันจะติดไม่ติดอ่ะรอชมคลิปต่อไปครับ ครับผมพี่น้อง FC ครับเฮามาเบิ่งสภาพของรถคันนี้นะครับดูจากฝุ่นนะครับดูจากฝุ่นดูจากกระจกนะครับ นะครับนี่สภาพนะครับเนี่ย ขนาดนี้เลยนะครับเอานะครับเบื้องต้นนะครับรับแจ้งเข้ามานะครับอยากให้รถสตาร์ทติดเดี๋ยวจะเอาไปต่อพ่วงว่าจังซานพี่น้องนะครับเอานะครับอันดับแรกในเมื่อรถสตาร์ทไม่ติดเราจะทำอย่างไรให้สตาร์ทติดนะครับพี่น้อง FC นะอ่ะนะครับรถมาสภาพนี้นะครับสภาพนี้ฝุ่นเคลอะแบบนี้นะครับอันดับแรกเลยเท่าที่เขาเห็นนะครับน้ำมันบ่มีอยู่แล้วถูกดูดออกไปหมดแล้วนะครับอันดับแรกเลยคือหัวเทียนบ่มีนะครับหัวเทียนบ่มีถอดไปใส่บ่ฮู้นะครับแต่มันไม่มีหัวเทียนนะครับดังนั้นนะครับเราก็ไม่รู้ว่าลูกสูบนะครับ ลูกสูบมันจะติดไหมแหวนมันจะติดคาร่องไหมนะครับปลอกสูบจะเป็นสนิมไหมอันนี้เราไม่รู้นะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับก็คือ หล่อลื่นภายในกระบอกสูบนะครับเพื่อให้รถมันมีกำลังอัดขึ้นมาก่อนนะครับอ่ะ ในเคสกรณีนะครับในเคสกรณีรถจอดนานนะครับรถจอดนานนะครับ กระบอกสูบมันจะแห้งนะครับวาล์วมันจะแห้งหรือวาล์วมันอาจจะรั่วสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือถ้าใครมีน้ำมันเครื่องก็น้ำมันเครื่องนะครับ ใส่หางช้อนแล้วก็เทเข้าไปนะครับแล้วก็สตาร์ทนะครับทำการกดสตาร์ทให้น้ำมันไปเคลือบปลอกเคลือบลูกเคลือบแหวนเคลือบวาล์วแต่ถ้าใครมีสเปรย์อเนกประสงค์ก็สเปรย์อเนกประสงค์ฉีดเข้าไป นะครับ ฉีดเข้าไปนิดนึงนะครับกดคันสตาร์ทนะครับกดคันสตาร์ทล่อเพื่อว่าให้ มันเข้าไปเคลือบนะครับ เคลือบกระบอกสูบเคลือบวาล์วอะไรต่างๆนี่แหละ นะครับ ครับลำดับต่อมานะครับทำการ test นะครับไฟหัวเทียนอันนี้บ่มีแบตสามารถสตาร์ทได้เด้อนะครับในตระกูลสปาร์ค ห่วยข่อยคือบ่เห็นไฟหมู่เจ้าเห็นบ่ แต่ว่าได้ยินเสียงแปลกๆอยู่แต่ข่อยเดี๋ยวบ่เห็นโอ้เห็นอยู่ มาแล้วมาแล้วไฟมาไฟมา ลำดับต่อไปเช็คน้ำมันเครื่องนะครับจุ่มลงไปนะครับเช็คน้ำมันเครื่อง แห่งแก้งแดงไม่มีเลยนะครับพี่น้อง FC ครับผมหลังจากเช็คน้ำมันเครื่องแล้วต่อไปจะเป็นวิธีการล้างคาร์บูเรเตอร์ฉบับเร่งด่วนนะครับอันดับแรกเอาน้ำมันใส่ขวดแล้วก็เอาใส่สายยางเจาะแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ต่อเข้ากับคาร์บูเรเตอร์อย่าลืมด้วยว่าน้ำมันจะลงมาที่คาร์บูเรเตอร์ได้นะครับมันจะต้องมีรูอากาศที่ขวดด้วยนะครับเจาะก้นขวดน้ำนะครับใส่น้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมพี่น้อง FC ครับหลังลำดับต่อมานะครับตรงนี้จะเป็นน็อตปล่อยน้ำมันเน่าที่คาร์บูเรเตอร์นะครับ เดี๋ยวเขาปล่อยออกนะครับปล่อยน้ำมันตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็จะเอาลมเป่าเข้านะครับเอาลมเป่าเข้าไปนิดนึง นะครับทุกท่านนะเดี๋ยวขออนุญาตทำการปล่อย น้ำมันออกก่อนเด้อ โอ้ นี่ไขควงข่อยบ่ดีเด้อนี่ ครับผมพี่น้อง FC อันนี้เขาปล่อยน้ำมันออกแล้วนะครับปล่อยน้ำมันออกแล้วนะ จริงๆแล้วเราก็จะเอาลมเป่าเข้าไปที่รูตรงนี้นะครับเป่าเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการปิดนะครับเป่าแล้วทำการ ปิดเบิดระเบิดน้ำมันข่อยอยู่ขวด เบิดแล้วเบิดจ่อย ปิดแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องไปทำการสตาร์ทนะครับเมื่อเราเป่าลมดันเข้าไปแล้ว นะครับ ครับผมพี่น้อง FC ครับอันนี้เอาน้ำมันใส่ขวดมาแล้วขวดใหม่นะครับเดี๋ยวมาลองทำการสตาร์ทเบิ่งอันนี้มัน off หรือ on หรือ off อ่ะ นะครับ เปิดโช้คนะครับเปิดโช้คนะครับเปิดโช้คแล้ว นะครับเปิดโช้คแล้ว นะครับลำดับต่อมานะครับ จะทำการสตาร์ทแล้วณบัด now โอ้ค่าสตาร์ทไหม ต่อมาคักต่อมาเนี่ยเด้อ ติดให้บ่เนาะ เข้าข่อย โอ้ยเรียบร้อยเข้ายังเก็บอยู่ โอ้ วืดครับสตาร์ทวืด เอานะครับพี่น้อง FC ก็เครื่องติดได้อย่างที่พี่น้อง FC ได้เห็นแต่ว่าเสียงเครื่องก็ตามนั่นนะครับ น้ำมันเครื่องคงบ่ต้องสืบนะครับน้ำมันเครื่องมันบ่มี นะครับมีหน่อยมันก็เลยดังแล้วก็ รถกินน้ำมันเครื่องแน่นอนครับเพราะว่า ควันนะครับไม่น่าจะเป็นควันจากสเปรย์ตัวนี้นะครับ มันบ่น่าจะควันนานขนาดนั้นนะครับพี่น้องนะ เอานะครับในคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับพี่น้องนะครับสำหรับรถใครที่จอดนานนะครับในเคสนี้ คาบูไม่ล้นเครื่องติดได้ นะครับก็เหลือเพียงแค่ว่าน้ำมันเครื่องบ่มีแล้วก็ หาน้ำมันมาเติมแค่นั้นนะครับพี่น้อง